จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เด้อค่ะซื้อไข่มดแดงมาหมกละยี่สิบบาทพ่อเปิดเบิ่งกันดูได้หลายปานใดยังบ่เห็นเด้อค่ะพี่น้อง ขาประจำเพิ่นมาขายให้หมกละยี่สิบบาท มื้อนี้ซื้อมาจากหมกพ่อแม่ว่ามันซื้อมาเจ็ดจ่ายเงินเขาเจ้าเจ็ดหมก
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
จ้าเจ็ดหมก จ้าพี่น้องไข่มดแดงห่อละยี่สิบบาท ที่ไว้หลายๆอยู่เด้อค่ะเนาะ แล้วพอเอา กะละมังเอานั้นมา นี่จ้ะพี่น้อง หลายๆเด้อค่ะจะไปล้างนะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้แม่เฮ็ด
เฮ็ดหยังก็บ่เป็นผัวข่อย
อืม
เจ็ดหมกพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ได้ไข่มดแดงมา ก้อยเนาะพ่อเนาะ
จ้า
ก้อยไปกินที่ทำงานเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ได้หลายอยู่ได้พ่อ ถ้าเราไปแง่เอาเอง ก็บ่ต้องมาล้างอีกก็ได้เด้อจ้า
นี่สามหมกแล้วเดะนี่
แต่ว่านี่เราซื้อเพิ่นมานะพ่อเนาะ
ครับ
ต้องล้างบ่ฮู้ว่า เพิ่นเอาหยังเอาน้ำหยังล้างมันบ่
จ้ะ
โอ้หล่นอันนี้เลยพ่อ
อืม
จักหมกแล้วสี่ เจ้านี่ดีอยู่ค่ะบ่บ่ใส่อันแป้ง ห้า
ห้าหมก
บางคนแย่มดแดงเพิ่นจะใส่แป้งมันนะพ่อเนาะ
ครับ
ใส่แป้งมันเพื่อสิ ให้มันลื่นให้มดแดงมันบ่อันนั่น
บ่ไต่
จ้ะ ยามเดือนสี่เดือนห้ามาพี่น้องอีสานเฮา ก็ต้องได้กินมดแดง ผู้ขาแง่บ่เป็นดอกจ้าหาก็บ่เป็นดอก <laughs> ซื้อกินเอาจ้า
อืม อา ซื้อกินเอาอาหาร อาหารชั้นสูง
อ่าอาหารชั้นสูงบ่สูงจังเด้ออยู่เทิงปลายไม้พุ่นเนาะ มีโครงการเลี้ยงมดแดงก็ดีเนาะพ่อเนาะต้นไม้ใหญ่จักหน่อยเนาะเอามดแดงมาปล่อย
อือ เอามดแดงมาปล่อย
จ้ะ
กินมดแดงเอา
เจ็ดห่อพ่อเจ็ดห่อพุ่นนะ
ครับ
ร้อยสี่สิบบาทได้หลายอยู่เด้พ่อ
ครับ คันตลาดทั่วไปเขาก็ขายหมกละห้าสิบบาท หมกละร้อย
จับไปพ่อจับไป ให้แม่เสียวนี้ลูก ให้แม่สิพาไปล้าง ไป แม่เป้งก็มี
อ่า ไปล้าง ไปล้าง เรือนก็เฮ็ดทันได้แล้ว <laughs>
ยากน้ำต่อเติมบ้าน
มาต่อเติมบ้านอยู่นะครับ
บ่แล้ว ล้างมดแดง ล้างไข่มดแดง <laughs> ล้างมดแดง ล้างไข่มดแดงล้างน้ำข้ามล้างเอาขี้ฝุ่นขี้ฝอยออกซื่อๆแล้วจ้า ไม่แน่ละพ่อแม่เป่งยังดิ้นป๊อกแม็กป๊อกแม็กป๊อกแม็กอยู่
ครับ อืม มดแดงนี่คันเราใส่ตู้เย็นไว้มันบ่ตาย
ในสิมกไปกินบ่แม่นมกดิ
ก้อย
ก้อยไปก้อยไปกินที่ทำงาน โอ้เสียดายเด้เททิ้งมาแล้ว เดี๋ยวก็
ปิดก่อน
ล้าง ล้างเอาน้ำมาใส่ก่อน โอเค
โอเค
เดี๋ยวไป ไปมุกหมอก่อน บ่กินสดพี่น้อง มันบ่กินสดแล้วยานมันท้องเสียหน้าร้อน อ่ะล้าง เนี่ยก็ได้ ได้หลายอยู่เด้อ
ครับ
น้ำปลาเนี่ย
อ่า น้ำปลา
หมกใส่น้ำปลาจักหน่อยเพราะว่าสิแบ่งไว้ให้ไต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 กินหมกไข่มดแดง แต่พี่ไหนบ่กิน อ่ะเดี๋ยว หมกไป
อ่า ติด ติดตามตามติดเรา
หืม หมก
เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
อ่ะหมก เดี๋ยวรอมันสุกจักหน่อยก่อน สุกไปเนาะ
เวียดกับกับสุก
<laughs> แต่แต่คนมักเนาะพ่อเนาะ บางคนก็มักดิบเนาะ
นะ
แต่แม่นกับพ่อ จะไปกินที่ทำงานแต่เที่ยวจะได้กินตอนเที่ยง ต้องเฮ็ดมันสุก ก็อีกอย่างหนึ่งเจ้าของมักสุกเพราะว่าสุกแล้วไข่มันจะแข็ง จะแข็งมันจะมันกอเดี๋ยวแต่มักจ้าเหมือนที่บอก
แล้วแต่มัก ผู้ลางคนก็กินดิบ
ได้หลายอยู่เด้เนาะ
จ้ะ
แบ่งไว้ให้ลูก ก้อยแล้วก็
ให้ลูก
ไว้ปู่ให้ย่าแล้วเราก็กินทำงาน
ให้ผู้เฒ่า
อ่ะสุกแล้ว สุกแล้วไปเก็บผักจ้าพี่น้องเพราะว่าก้อยไข่มดแดงที่มันร้อนๆอยู่เรายังบ่เฮ็ดได้จ้าเพราะว่ามันใส่ข้าวคั่วใส่หยังสิบ่แซ่บต้องปล่อยไว้เย็นก่อนช่วงรอมันเย็นไปไปเก็บผักกันจ้า สวนผักหม่องเก่า อู้ ผัก
อ่ะชีหอม
กะแยงบ่พ่อ
อันนั้นผักกะแยง
ผักกะแยงเกิดใหม่ว่าหันมันว่าสิตาย
นี่เป็นปลาผักกะแยง ชีหอมปลูกรอบนี้เหลือบ่หลายอยู่นี่
ใส่ อ่ะเก็บผักชีหอมโอ้ยบ่เห็น อ่ะอ่ะเก็บเอาพ่อมันสวยจะไปทำงาน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มกมกมกขึ้นมาลูก ก้อยไข่มดแดงก็สิใส่ตามผักหอมที่เฮามักได้อพี่น้องแล้วแต่ อันนี้ก็สิใส่ซี่หอม ใส่ต้นหอม ใส่สะระแหน่ แล้วก็ใส่หอมปีไปพอแล้วสำนั้นละเอาหอมพอเอาหอม ตู้เย็นข้างบ้านค่ะพี่น้อง
เอาเนี่ย จะเอาแบบไหนเอาต้น
พี่พี่พอมาพี่งามๆพี่
ตัดเอาแต่ต้น
แม่นตาละแต่ต้นผัวผู้ขายยังบ่เปลี่ยนพี่น้องเอ้ยมีแต่เมียบอกซุแนวใครแน่แต่กินเป็น
กินเป็นอยู่
หอมบ่ต้องเก็บไปใส่ตู้เย็นยากพี่น้องตู้เย็นข้างบ้านตัวเอง มีที่หน่อยๆก็ปลูกกินได้พี่น้องซ้ำสิปลูกกินบ่ได้ซื้อเพิ่นเทิงปลอดภัย
เอามา
อีกจักหน่อยจ้ะไปพูดหอมเปรย์ทั้งพุ่นไปย่างก่อน ไป เอาพริกไปใส่ลูกโดดป่ะนี่พริกอ่อนๆนี่ นี่นี่เอาไว้อ่อนๆนี่จ้ะพอได้มากินลูกโดดวะนี่นี่นี่เอามิ้นใบมิ้น
ใบมิ้น อันนี้บ่แม่นสะระแหน่เด้นี่
มิ้นจ้ะ
เอาปีจังไดนะ
เอาไปยังเก็บเลยเก็บเลยหอม
จังไดนะ
มิ้นจ้ะ
นี่หอมเปรย์
พูดหอมเปรย์ญี่ปุ่นจังงามพูดอยู่ป้าคน
มันปลาหอมเปรย์
แต่บักพริก
พริกบักเขือ
ตู้เย็นค้างบ้านพี่น้อง
ปลาหอมปีแล้วบัดนี้ ขึ้นดอกขึ้นโคนแล้ว
หอมเปรย์ โอ้ย
ไข่มุกถอยหน่อยลูก
ไข่มุกถอยลูกถอย
ถอยถอยถอย
มีหมาสองตัวค่านมไปแล้วลำไส้อักเสบเหลือไข่มุก
หอมปีนะครับ
จ้ะหอมปีหรือผักชีฝรั่งอะพ่อสะระแหน่อยู่ใส่นอแม่เห็นจะได้สะระแหน่
อ่า
มีแต่มิ่นเต็ม
หอมปีพอแล้วสะระแหน่อยู่มุมทางคุณ
เต็มอยู่ แต่มิ่นเต็มอยู่
มันมันดับแล้ว
บ่บ่พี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 ่เอาเก็บไม้เบิ่งความแตกต่างเพียงเด้หอมปีเอ้ยสะอันสะระแหน่นั่นนะ
นี่สะระแหน่
พูดพี่งามๆพี่ปะปะ
ครับนี่ก็งาม
น่ะงามๆพี่เนี่ยหยอดงามๆพี่เนี่ย
เขียนสั่น
เอาก็เปลี่ยนหม่องเขาติล่ะ อ่ะใส่
นี่สะระแหน่
เอามาเบิ่งกับใบมินใส่กัน
นี่ใบมิน
คนละอย่างเด้อค่ะเดี๋ยว เอา ยอดขึ้นให้แม่เบิ่ง
นี่กับสะระแหน่
อันนี้ใบใหญ่ๆสะระแหน่ค่ะอันใบน้อยๆมิน ใส่ได้ผัก ปะซ้ำนี่ก็พอปะไปก้อยเฮาปะ
ไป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 
อ่า ได้ผักมาแล้วมาล้าง ล้างแล้วไปซอยเนาะพ่อเนาะสวย จะไปทำงาน
อันนี้สายแล้ว
ไป ล้างแล้วไปซอยเฮา ได้มาแล้วก็ซอย ซอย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 หอม อ่ะพอเพิ่นหั่นหอมเสร็จแล้ว ก้อยจ้าพี่น้องมาก้อยไข่มดแดง
อ่ะก้อยไข่มดแดง
บางหันเขาใส่น้ำปลาแล้วอันนี้ไว้ให้ไตๆ
อ่าให้อันนี้ไว้ให้ไต่ๆหน่อย
บ่ใส่หลายมันเผ็ดมดแดงมันหน่อย เทิงมันเผ็ดไวเค็มง่าย กินบ่เผ็ดถ้าผู้ใดกินเผ็ดก็เอาใส่เผ็ดๆเลยเด้อพี่น้องอันนี้กินเผ็ดบ่ได้แสบท้อง
นี่แล้วแต่ผู้มักการปรุง
การปรุง
แต่ว่าให้ ให้รู้ว่าใส่ซุมนี้ล่ะ
จ้ะ ใส่พริกป่น ใส่ปลาแดก
พริกป่นแล้วก็ตามด้วยปลาร้า
ปลาแดก ช้อนหน่อย ปลาแดกอะไรไข่มุก แม่จะก้อยไข่มดแดง คนก่อนพี่น้อง
อ่าคนคน
คนให้เข้ากัน อย่าฝ่าใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วยามเราปรุงได้รสชาติที่เราต้องการแล้ว จั่งใส่ โอ้หาแนวมาปิดแหน่แมงวันตอม เอาช้อนมาชิมนะพ่อ เอาซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
อ่าซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
เอาซิม พอดีป่ะ จางหรือเค็ม
พอดีแล้ว
บ่พอน้ำปลา
ใส่น้ำปลา
เผ็ด ใส่หน่อยๆก็เผ็ด นี่แหละเพิ่นว่า ใส่หน่อยๆคือเผ็ดคือเค็มแต่ว่าซั่น
อืม
ถ้าใส่หลายคือบ่เผ็ดคือบ่เค็มคือบ่เผ็ดว่าซั่น เผ็ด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  อ่ะเรียบร้อยแล้ว ใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวคั่ว
น้ำปลาแล้วก็ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนี่ย่าตำเอาเอง คั่วแล้วก็ตำเอาเอง ปาบปาบ บ่ได้ใส่ผงชูรสเด้อจ้าบ่กินผงชูรส ผู้ใดหวานบ่นัวมักใส่ก็ใส่เด้อพี่น้องเด้อ เอาที่เอาที่มักเอาที่มักเฮ็ดน่ากิน แต่เฮ็ดนี่บ่กิน ออกแล้วออกเลยเนาะพอเนาะ
จ้า
เอากลับไปกินอีก อ่ะใส่หอมจ้า บุ้ม แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
อืม ใส่หอม
โอ้
ผัก
ย
สดสด
ผักสดตัวยาสดปลูก
อ่า
<laughs>
ผักสดสดจากข้างบ้าน ปลูกไว้ก็ใช้ได้เลย
ตู้ ตู้เย็นข้างบ้านไม่ต้องเก็บมาใส่ตู้เย็นไว้ นี่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวซิมอีกก่อนใส่หอมใส่นี่ละ ซิมคำใหญ่แท้ อืม แซ่บแล้ว เอาปลูกมาใส่จะไปกินที่ทำงานเฮามื้อนี้
ครับ
ไปกระปุกมาใส่ เอาห่อห่อห่อ เหลือไว้ผู้เฒ่านำ ห่อไปกินที่ทำงานสองคนผัวเมีย แฮ่ ผู้เฒ่าสิบ่จมบ่เนาะตั้งแต่แม่กินแม่ก็เผ็ดอยู่
อืม
เผ็ดเผ็ด
ครับ
ให้ผู้เฒ่ากินนำ หาฝามาปิดไว้ให้เฮา ไปพี่น้องเฮาเรียบร้อยแล้วก้อยไข่มดแดงใส่ ว้าว กินผัก เดี๋ยวไปกินที่ทำงานจ้ะ
แต่ก่อนอื่นให้ซิมนะ
เอาติอยากซิมติ
ซิมนะซิมนะ
ซิมแหน่ซิมแหน่พะนะ
ซิมจักคำนะ แซ่บครับ
<laughs> นี่นาทีกินสิ่งแซ่บเนาะ
อืมแซ่บเลย นี่จะคำเนาะ
เอาเอา มันสวยมันสวยมันสวย
ไป ไปเลยแล้ว
ไปกินที่ทำงานเฮาไปกันเลย
แซ่บแซ่บ
มาพี่น้องกินข้าวเที่ยง
ฮะ แซ่บแซ่บครับ
ก้อยไข่มดแดงเนาะ <laughs> กับหยัง
มี
บ่แม่น
ผักไข่มดแดง
ซุป ซุปบักมี่
ตัวบักนี่
จ้าซุปบักมี่ให้ มากินก้อยไข่มดแดง มากินลองดู
แซ่บแซ่บครับ
ห่อมาห่อมามื้อเช้านี่ ถึงเวลาพักเที่ยงจ้ากิน
มาเด้อ อืม แซ่บครับ ส้มผักก็มีตำบักหุ่งก็มี
ส้มผักก็มีพี่น้อง ส้มผักยายจันส้มผักแป้นนี่ยายจันคั้น ส้มผักกะหล่ำนี่ย่าคั้น ตำบักยมอีกแล้วพี่น้องตำบักยมมากินอีกแล้ว ผักสดจากสวนจ้ะ กับข้าวเหนียว นะจ้ะ กินข้าวเที่ยงนำกัน โอเค
จับจับจับ
มาเด้อพี่น้อง
มามามา
ส่ำนี้ละจ้าอยากกินนำเพิ่นแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ